ปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินโยหิติ ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้าผู้เลิศผู้ทรงประทับอยู่ณถิ่นอันประเสริฐนี้เป็นเวลาถึงสิบหกพรรษาค่ะ ขอนอบน้อม อนุโมทนาในท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีผู้มี จิตตั้งมั่นในการเป็นทานบดีนะคะคือเป็นเอตทัคคะในการถวายทานอันเป็นปัจจัยให้สถานที่อันประเสริฐนี้เป็นที่หยั่งลงของพระพุทธศาสนาเป็นที่หยั่งลงของพระสัทธรรม ที่ยิ่งใหญ่และประเสริฐมากมายอันมีมงคลสูตรมีพระสูตรอีกหลากหลายเหลือเกินนะคะที่เป็นที่ตั้งแห่งการตรัสรู้ของทั้งภิกษุของเทวดาทั้งหลายเพราะในขณะที่พระองค์ประทับอยู่ณที่ใดก็ตามในช่วงปฐมยามนั้นจะเป็นคำถามในเรื่องของภิกษุเป็นผู้มาทูลถามพระธรรมคำสอนค่ะ แต่ในมัชฌิมยามก็จะมีคำถามจากเทวดาทั้งหลายมาทูลถาม จึงเป็นที่ตั้งของพระสูตรหลากหลายที่เป็นทั้งมนุษย์และเทวดามาเข้าเฝ้าเพื่อทูลถามในพระสัทธรรมต่างๆ ค่ะหลังจากนั้นในช่วงปัจฉิมยามจึงเป็นครั้งที่พระองค์นั้นเข้าสู่ในยามต้นคือเข้าถึงการ ทรงจงกรมเพื่อผ่อนคลายอิริยาบถค่ะหลังจากนั้นก็เข้าสู่การไสยญาติและต่อมา ในช่วงปัจฉิมยามช่วงท้ายอีกแปดสิบนาทีนะคะในแต่ละยามคือปัจฉิมยามช่วงสุดท้ายนั้นพระองค์จะ แบ่งเวลาออกเป็นสามช่วงช่วงละแปดสิบนาทีและแปดสิบนาทีสุดท้ายก็ลุกขึ้นให้ อุปถากนั้นได้ถวายน้ำดื่มน้ำสงน้ำใช้ แล้วกระทำกิจเข้ามหากรุณาสมาบัติ แผ่ไปในหมื่นจักรวาล ในช่วงเช้าเข้าสู่พระคันธกุฎีค่ะ แล้วหลังจากนั้นจึง เสด็จพระราชดำเนินตามเหตุตามปัจจัย ว่าจะมีบุคคลใดที่จะได้เข้าถึงธรรมอันประเสริฐของพระองค์บ้าง ก็จะเสด็จไป จะเสด็จไปพระองค์เดียวหรือกับภิกษุจำนวนมาก ก็แล้วแต่นะคะ เป็นวาระที่พระองค์นั้นพิจารณาค่ะ เราทั้งหลายนั้นได้มาเข้าเฝ้าในถิ่นอันประเสริฐนี้ร่วมกันนะคะ ขอให้มีจิต น้อมโน้มโอนเอน เพื่อหวังที่จะประพฤติตามพระธรรมคำสอนที่พระองค์ทรงตรัสไว้ดีแล้ว เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพานนะคะ และขอให้ทุกท่านได้เข้าถึงธรรมอันประเสริฐ มีจิตตั้งมั่น มีศรัทธา ตั้งมั่นในตถาคตโพธิศรัทธา ย่อมเป็นปัจจัยในปราโมทย์ ปีติปัสสัทธิและความสุข หยั่งลงสู่สมาธิ ออกจากสมาธิแล้วเข้าถึงการเจริญวิปัสสนา เข้าถึงการกระทำที่สุดแห่งทุกข์ ก็สามารถที่จะก้าวไปสู่การกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ในที่สุดนั้นก็จะพ้นจากวัฏทุกข์ได้โดยชอบ ขอให้เป็นไปด้วยการประพฤติธรรมตามพระธรรมคำสอน ค่ะ เพื่ออนุปาทาปรินิพพาน